สวัสดีค่ะ ตอนนี้ น้าชายกับครอบครัวมาดำหัวให้แม่นะ
Kuma te
แต่ของสาวดอยยัง เดี๋ยวก่อนสาวดอยยังไม่ได้เตรียมตัว อ่ะ
Kla klu du chi tho klu du chi se klu e chi e kla te be le be ho mi ma be mi be tha ma mi be tha pha cha tha ma cha be tha pha te sa o the si be the si be
เบ เบเล็กเบหุยดอก
ừ be le be hoi ho
อืม ฟังไปค่ะ นี้ให้พร ให้ศีลให้พร
a kian lu lo ko ta pa ma
อาบแล้วนี่เดี๋ยวอีกว่าอยู่อีกลูก
ừ u bo ko u be
อืมthì ra này.
ừ à mẹ khu khu đó
อ๋อแม่เขาคุยกับเรา
เอ้ยไปอะไรชูกูคืออย่าชูจูหรอ
ừ cả đó be li chia be li cho
อ่า แล้วแต่
nó
อ่า รดน้ำดำหัว ดำหัวจริงๆ <laughs> อันนี้คือเจ้าของอนุญาตแล้วนะ ถึงดำแบบนี้ได้ ปกติถ้าเจ้าของไม่อนุญาตก็คือให้ลดมือ แต่อันนี้แม่แม่อ่ะให้ดำหัวแบบนี้เลยอ่ะ ดูไป อ่า อันนี้คือ
Vô đây.
อ่า
Lá trẻ bé lấy bé hồn đi chi
Đi bị bao con đây.
đi chi quê tu tu en đi chi e
เนี่ย อันนี้เป็นการดำหัวแบบบ้านทางนี้นะคะ
me tha
ก็ดำกันแบบนี้จริงๆนะ
thô ừ
น้ำขมิ้นส้มปล่อย
dạ tu en đi bé chi e tê móc tan nói
Ừ. Đây, chào nè. Thả đang đó.
อ่าเสร็จแล้วสาธุป้า
Ừ.
เป็นอันเสร็จ ไม่ต้องอะไรเยอะ
Ừ. Tí cái đó ta sao
อ่านี่หันมาดู ลูกฝรั่งวันนี้ลูกครึ่ง ลูกไม่เต็มบาทค่ะ ลูกไม่เต็มบาทกลับมา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหมูไปไปหา อะไรเดี๋ยวหมูไปก็มาดำหัวกัน อ่า กลับแล้วกลับแล้ว
Bố để hơ đâu.
หลานหลาน อ่ะ
ไป
ไป แม่ เดี๋ยววันนี้หลานๆกลับมากลับมาดำหัวให้ยาย อันนี้เขาดำเสร็จแล้ว ก็เหลือแต่เดี๋ยวสาวดอยก็จะพาลูกๆหลานๆของตัวเองดำหัวแม่ ว่าเดี๋ยวไปหาซื้อของก่อน โอเคค่ะ นี่ก็ให้เป็นบรรยากาศเนาะ บ้านๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆ เดี๋ยวดูช็อตต่อไป ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ที่มาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวดอยสตอรี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ